เป็นยังไงฝุ่น หลายบ่ กำลังขึ้นเลยเนาะ อ่าจีโทหมาน อืม จบ สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มีอยู่มีอยู่เห็นอยู่เห็นแล้วสองดอกพ่อแม่พี่น้องแสดงว่ามีมาสิได้หลายได้หน่อยบ่หูเฮามาลุ้นกันนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าเห็ดหนังไก่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาไม่เสียเที่ยวค่ะ นั่นน่ะหมู่เจ้าเห็นบ่หมู่เจ้าเห็นบ่เห็ดหนังไก่ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า นี่นี่นี่ เห็นบ่นี่ขออนุญาตตัดจังซี่เลยเด้อ โอ้ย เพราะว่าเห็ดในกระตาเฮาเฮาได้ตัดแล้วนะปาดพุ่นนะขอยสิคือสิได้หมดคักแท้พุ่นอีกดอกนึงเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่เห็ดหนังไก่เฮา โอ้ย สุดยอดเลย ได้แล้วนี่สองดอก นี่ลักษณะเห็ดหนังไก่สีนี่ เขาจะขาหนาเขาสิเนื้อแน่นดอกแน่นด้วยจ้ะเด้อ พุ่นอีกเห็นบ่นั่นนะ อืม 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 โอ้ยถากก็ได้ ขออนุญาตดีดนี้เลยถากนะ นี่เห็นบ่พี่น้องอุ้ยเต็มเลยพี่น้องจ้าเต็มเลยเต็มเลยเนี่ยพูดนะเห็ดกำลังขึ้นเห็ดหนังไก่พี่น้องจ้าปาดปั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 ดมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเห็ดหนังไก่ของเรานี่ จูมเพิ่นจีเพิ่นตะมุตะมิเลย เนี่ย ปาด อืม ผัดกะเพราแซ่บนะเนี่ยรุ่นเนี่ยเนี่ยผัดกะเพราอร่อยมากนะคะเนี่ย อย่าดูถูกนะจ๊ะ ความแซ่บระดับ ภัตตาคารพุ่นเด้อเพราะว่า อัน แพทเก็บส่งร้านอาหารพุ่นเด้อจ้ะ ร้านอาหารเก่าเพิ่นซื้อน้ำแพทตะกี้แต่เพิ่นพันได้เปลี่ยนเจ้าของใหม่ วันที่นี่เปลี่ยนเจ้าของใหม่เขาว่าบ่ทันได้อยากเอาก็เลยบ่อยากไปถามเขา ปาดพี่น้อง สุดยอดเลยเห็นบ่ เอ้ยงามงาม ดอกสวยมากเลยเห็ดหนังไก่กำลังขึ้นไหม อุ้ย กำลังขึ้นอันนั้นดอกหน่อยโพดจ้ะ นี่อีกจ้ะ โอ้ยขาอวบค่ะ โอ้ยโศกดีอีหลีพี่น้อง นี่มากำลังได้อ่อนๆเนาะ มันกำลังขึ้นไหม พี่ มึงเจ้าเบิ่งหยัง <laughs> อุ้ยแต่อ่อนซ่อนบ่เห็ดผึ่งเถาทิม ได้ซำใดเอาซำนั้นเด้อพี่น้องเด้อเห็ดกำลังขึ้นไหม มันก็สิหลายบ่ได้หลายล่ะ ปกติหม้องนี้มันก็สิมีอยู่ ที่มาเก็บก็มันก็บ่ได้ขึ้นคักปานใด ก็พอได้เก็บแล้วนะ พุ่นนะโอ้ย เฒ่า เฒ่าเอ้ยเจ้าคือเฒ่าถิ่ม <laughs> มีเห็ดหนังไก่หลายเด้แนมดีๆเด้อพี่น้อง ซอยแพทแนมเด้อ เคยได้ เก็บหลายพี่ละโอ้ มึงเจ้ามาซอยข่อยเบิ่งแน่เนี่ยเห็นบ่ เห็นไหมล่ะ เป็นยังไงฝุ่น หลายบ่ กำลังขึ้นเลยเนาะ อ่าจีโท ถ่ายเอาลูกก่อนเด้อ เก็บโหลดซะ อืม ฝุ่นความงาม อืม สวยป่ะจ้ะพี่น้องสวยไหมคะ แต่ว่าถ้าฝนตกลงมาอีกเพิ่นก็สิขึ้นอีกอยู่ได้นี่พี่น้อง เห็ดหนังไก่นี่ มันออกพันได้สุดจ้ะ ออกพันได้เบิด <laughs> ต้องกลุ่มซองหา ยางผ่านไปแล้วได้เมื่อกี้นี่บ่เห็นหม่องนี้ เห็นบ่ ไอ้ยะพี่น้องเอ้ย <laughs> เห็ดผึ่งหวานหนึ่งดอกสองดอกแพทว่าแพทนี่ละย่างเตะหัวเสยหัวเล่านี่พี่น้อง แพทคักๆแหละที่แรกแพทบ่เห็น เห็ดผึ่งหวาน นี่ นี่นี่โลม ซีเมนต์แพทนั่นล่ะ ข้าตะแนมหาเห็ดไอ้ เห็ดอีหยังอ่ะเห็ดไอ้ เห็ดหนังไก่ เตะหัวอัน เห็ดเผิ่งหวานไปแต่อยากหัวบ่ ดอกนึงเอาแล้วไปซะ นี่ <laughs> ได้แต่หัวอีหลี ดอกนึง กำลังขึ้นเบิ่งขาเราติละ ขาเงางามคักเด้อ โอ้ยมือจักน้อยนี่เด้อพี่น้องมานมานเห็ดเผิ่งหวาน โอ้ยโลมตัวนี้โลม ดอกนี้ดอกนี้ใส่ได้อยู่จ้ะ พุ่นนะโอ้ยสองดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็ดเผิ่งหวานเถาแล้ว นี่อีกจุ่มหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง กำลังออกแบบ อวบมากเบิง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 ขาเรา รุ่นนี้แหละอร่อย ดูนะคะ พุ่นนะเบิงขาเรา รุ่นนี้มันบ่มีขนไงพี่น้องมันสิอันกินแสบ มีขนกับกินแสบคือกันแต่ว่าเราต้องปัดขนออกรุ่นนี้นี่คือบ่มีขนเลย คือว่ากินได้เลย ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่เอาออกดอกจ้ะแต่ว่าสำหรับแพทย์แพทย์ก็เอาขนออกอยู่ ดอกน้อยๆเพิ่นวาด มันก็ใหญ่เติบอยู่ดอกเอาโลดละ ไหนๆก็ได้เก็บแล้วเก็บให้เบิดเลย สุดยอดเลย สุดยอดสุดยอดสุดยอดเลยจ้านี่หมาน อืมพี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งขาแล้วอวบแห้ง อวบจริงๆค่ะ บ่ทันได้เบิดเด้อจ้ะเด้อยังมีอีกอยู่เดี๋ยว อืม โอ้นั่นโอ้ย ดอกนี่ใหญ่ๆ ดอกใหญ่เพิ่นเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งเด้อ โอ้ยหักซ้ำ เออพี่เบิ่งดอกใหญ่กำลังเป็นขนเห็นบ่จ้ะ นี่สีสวย สีสันน่ากิน มันสิมีอีกสีหนึ่งสีอ่อนกว่านี้เด้อจ้ะเด้อสีออกขาวๆนวลๆสีครีมอ่ะจ้ะ เห็ดหนังไก่เขาจะมีสองสีนะจ๊ะ สีนี้คือแข็งมากดอกดอกหนาดีจ้ะ สีนี้ ดอกหนาดอกแข็งแสบ มาหาดีๆมีอีกบ่นี่ หาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อได้ตื่มกัน ได้ผัดไงพุ่นเด้อนี่ ผัดกะเพราผัดไงพุ่นเด้อนี่ <laughs> ว้าย พุ่นนะได้หลายเดี๋ยวพาตัดขา ว้ายพี่น้องพี่ ว้ายพี่พี่พี่ เห็นบ่ เห็ดหนังไก่ โอ้มันออกล่ามมาหอดผีตัวนี้ เห็ดหนังไก่เห็ดไอเห็ดดำ เห็ดผึ่งหวาน เห็ดขั้นตะเล่นเห็ดมันปูนไหมพี่น้อง ร้านอาหารใส่ แล้วก็ทอมพีชนะเห็ดเห็ด เห็ดแต่ดำอ่ะเขาใส่ แต่ทอมพีชมันบ่ค่อยมีดอกทั้งเดนมาร์กหายากกว่าสัน แต่ละหมองเขาเจ้าก็หลายอยู่แต่เฮาบ่หูหมอง วัดคือฟินค่ะค่ะคะ <laughs> มีอีกบ่ มีอีกก็สิเก็บอีกอยู่เด้อ คอยตัดขา ฟินค่ะพี่น้องเก็บข้าวเดียวได้หลายเติบนะนี่ แต่ว่าเห็ดหนังไก่นี่เก็บแล้วมือสีดำมันสีเด้อพี่น้อง บ่ใส่ถุงมือมือดำนะคะ นี่ป๊อดดอกนี่ ดอกเบิ่มเลย มันมีห้อยคนเก็บอยู่นั่นดอกหนึ่งเห็นบ่ ดอกนี้ดอกใหญ่ มีซ้ำนี่บ่ มีห้อยคนเก็บไปเห็นบ่นี่นี่ห้อยเขาตัดไปดอกบ่ไงหนึ่ง มีอีกไหมล่ะ ดอกน้อยๆมีบ่ <laughs> ต่างเจิ้นถึงอยู่นี่เสื้อบ่ขาผ่านไปนะแนมบ่เห็น <laughs> แนมบ่เห็นอีหลีค่ะ ย่างกลับมาค่อยเห็น นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องโอ้ยมาน โอ้ยหลวมแล้วเหรอหลวมแล้วไม่เอาค่ะ นี่อีกจ้ะกำลังตะมุตะมิเหมือนกันกำลังขาอวบๆ ขากำลังอวบๆเลยจ้ะโอ้ยนั่น มีซ้ำนี่ติคะ ว่าเหยียบเหยียบมาดามเหยียบน้อยพี่น้องเอ้ยเหยียบแตกกุบเลย ไผสิหูว่าอยู่นี่แนมบ่เห็นไหม เหยียบดังกกเลย ดอกบ่เริ่มนี่เหยียบ ปัติโท นี่อีกจ้ะ โอ้ยหลายดอกอยู่จ้ะ มันต้องแนมดีๆเนาะ มันขึ้นอยู่ในหญ้าไหม นี่เห็นบ่พี่น้อง มีรอยคนเก็บแล้วจ้ะนี่ มีฮอยคนมาเก็บแล้ว ฮอยเขาเจ้าเก็บเอาดอกใหญ่ๆ เห็ดหนังไก่จ้ะ แซ่บ ของแซ่บ เห็ดหนังไก่นี่คนเดนมาร์กนี่โอ้ มาคัก สำหรับคนแก่ๆที่เพิ่นหูจักเห็ดที่เขาแบบว่า ผู้เฒ่านะพี่น้องที่เขาหูจัก เห็ดนะนะ เบิ่งดอกใหญ่ๆเขาเจ้าเก็บเอา คอยมากดอกจังสี่ละอวบๆจังสี่ละ เจ้าเบิ่งนี่อวบขนาดเลย อวบมาก พี่น้องเอ้ยบ่น่าเชื่อ <laughs> มาผ่าตัดขา ไม่น่าเชื่อว่าเราจะหมานเนาะโอ้ย ตัดขาแล้วก็สิกลับบ้านได้จ้ะ ที่แรกว่าสิบ่ไปแล้ว นึกว่าสิบ่มีบ่แม่นว่าสิบ่ไป เว้า ผิดเว้าถูกเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่งมีแต่ดอกอวบๆสุดยอดนะคะเห็ด หนังไก่นี่ แซ่บ ถ้าบ่ขี้ข้านเก็บเนี่ยโอ้ยเห็ดรุ่นนี่แซ่บอีหลี นี่ดอกใหญ่เพิ่น ฮอยเขาเจ้าเก็บไปมีแต่ดอกใหญ่ๆคนเดนมาร์กจ้ะ ถ้าเห็ดตัวนี้เห็ดหนังไก่เนี่ย คนโปแลนด์บ่ค่อยปานใดเห็ดหนังไก่คนโปแลนด์นี่สิเอาแต่เห็ดผึ่ง ผึ่งหวานเห็ดผึ่งขาลายแล้วก็เห็ดผึ่งเลือด เห็ดผึ่งเลือดก็เป็นบางคน แต่เห็ดไอ้ แล้วก็เห็ดผึ่งเกาลัด ก็เป็นบางคน คนโปแลนด์ เป็นบางคนที่เอา สุดยอดอีหลีหมานมากหมานหมานจ้ะ สุดยอดเลย ดอกอ่อนๆ มื้อนี้มันมีแดด ตอนนี้ทุ่มหนึ่งอะได้พี่น้องหูบ่นี่ มาดามยังอยู่ในป่าอยู่เลย แต่ว่าบ่ได้ได้ยินเสียงรถบ่บ่ได้อยู่ไกลจากอันทางเด้อจ้ะเด้อ หากินข้างทาง เพราะเรามาคนเดียว หากินไกลๆทาง <laughs> โอ้ยข่อยข่อยย่างเตะข่อยก็สิเอาคือเก่าหั่นล่ะ หัวเราอยู่ใส่ในกระตานล่ะ ย่างเตะเห็ดยังวะพี่น้องโอ้ย เป็นไหนคะ มวนฟินบ่พี่น้อง ฟินน้ำมาดามบ่ นี่ย่างไปอีกสามก้าวก็หอดรถแล้วจ้ะ <laughs> รถจอดอยู่ข้างหน้านี่ ไม่ได้อยู่ไกลรถเลย มาคนเดียวก็สิ หากินไกลๆรถนี่ล่ะ แม่นมามาหลายคนก็ส่วนมากอะบ่ได้ย่างไกลรถกันปานใดดอก แล้วแต่ป่านำเนาะ ส่วนมากป่ามันก็สิไกลรถก็จริง แต่ว่ามันเป็นซอยแหมพี่น้องเฮาเฮาก็เฮาสามารถ อันย่างทะลุซอยนั่นซอยนี่ได้นะบ่เป็นตาหลง พี่ ดอกใหญ่มาก คนแดนที่แพทแบ่งเห็ดให้เมื่อละมั้งบ่เห็นรถจอด เจ้าก็สิได้เห็ด แพทเอาใส่กระลังไว้ให้เขาเจ้า พอดีมันมีกระลังอยู่ในอันถุงบ่มี ก็เลยเอาใส่ลังให้แพทก็ว่าอันถุงมันมีอยู่แต่มันใหญ่โพดนะบ่เป็นตาเอาแบ่งให้เพิ่นเห็ดเผิ่งหวานเจ็ดดอก เห็ดเผิ่งเกาลัดสิบดอก แบ่งให้หลายเติบอยู่ส่ำนั้นเขาก็ดีใจแล้ว เพราะว่าเขาบ่ได้เอาหลายอยู่แล้ว เขาไปกินมื้อต่อมื้อเนาะ แต่ลางคนก็ตุนคือกันเด้อ ฝรั่งบางคนก็ตุนคือกันจ้ะ ตุนเหมือนกัน แล้วแต่คนเนาะ คนไทยเฮาคือกันนั่นละ บางคนเขาเจ้าก็เอาแต่พอกิน นี่ ดอกนี่ที่มาดามเหยียบนี่เบ้ยดังกกบ่หนึ่งว่าแล้วว่าแม่นต้องแม่นเห็ดแม่นอีหลี ได้ยินเสียงรถแล่นผ่านบ่พี่น้อง ไกลๆรถนี่ล่ะอืม เอาละยุ่ง มีแต่ขี้ฝุ่นตัดออกหลายเด้อพี่น้อง ความจริงก็บ่ได้ มันเล่มเอาได้อยู่แต่ว่า ฝ่าวเมื่อแล้ว <laughs> มาดามก็ฝ่าวเมื่อคือกันจ้ะ เพราะว่า มันก็ทุ่มหนึ่งแล้วเนาะ ความจริงอันคนอยู่นี่ คนไอ้ดูแลป่ากฎของป่าเขาห้ามบ่ให้ย่างป่าเกินหกโมงแลงเด้อจ้ะเด้อหกโมงแลงต้องออกจากป่า แพทย์นี่ฟื้นกฎหลายรอบแล้วพากฎเขา เทื่อสองสามทุ่มยังอยู่ในป่าอยู่ แต่ว่าสองสามทุ่มน่ะอยู่กับ หมู่อยู่กับพี่จอยอยู่กับอัน หมู่ที่มาน้ำกันจ้ะ แต่หันอยู่ผู้เดียวนี่ก็บ่ได้อยู่ถึงขนาดนั้นดอก แต่นี่ก็ทุ่มหนึ่งแล้วล่ะ <laughs> แต่ว่า บ่ได้อยู่เลิกเนาะ เขาบ่ได้ย่านหยังดอกเขาย่านแบบ มันมืดมากเขาหลงป่าเป็นอันตรายหยังสินะ มันก็สัตว์ป่ามันก็ออกกลางคืนเนาะ ดอกนี่ก็ใหญ่ ได้ดอกใหญ่หลายดอกอยู่โอ้ยไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุก Like ทุกแชร์ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเก็บเห็ดนำมื้อนี้ <laughs> ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะไป วาดหมานอีหลีนี่ ไปแล้วจ้า รักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะ โอ้ยสุดยอดเนาะ